นี่ไง เจียวกระเทียมลงไป แล้วก็เราก็จะมาใส่หมูนะคะ พี่น้องเอ๋ย กระเทียมหอมเหลืองๆนะคะ เราก็จะใส่หมูเอาไปอู้ทำไมเหลืองอย่างนี้เนี่ย เหลืองน่าทานจังเลย เหลืองสุดยอดมากกระเทียม แล้วก็เป็นข้าวต้มหมูสับสไตล์เรานะคะ ใครชอบแบบไหนก็ ทำไปเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ข้าวต้มหมูสับแม่สมศรีก็จะเอา หมูมาผัดกับกระเทียมแบบนี้นะคะพี่น้อง แล้วถึงจะใส่เข้าไปในหม้อ อีกสองหม้อก็คือข้าวต้มที่เรา อ่า ต้มให้แบบแตก ให้เมล็ดเขาแตกออกไป นี่พี่น้องคะ หมักหมูประมาณสิบนาที ความนุ่มของหมู หน้าค่อยก็ร้อนไปหมดแล้วนะคะ ข้าวต้มหมูสับแบบเร่งด่วนสไตล์เราง่ายๆ มาด้วยวันนี้พาเข้าครัว สับหมูหมักหมูก่อนที่จะเอามาผัด นี่แหละพี่น้องผัดก่อนแล้วก็จะเอาลงไปในหม้อค่ะ ข้าวต้มหมูสับสไตล์เราง่ายๆนะคะ เสียงก็จะมีเสียงดังรบกวนนิดนึงนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องเอ๋ย อยู่หน้าเตานะคะ หน้าเตาทำกับข้าวข้าวต้มหมูสับค่ะ นี่ เราก็จะใส่ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว อ่า ซอสหอย พอสุกแล้วเราก็จะตักใส่หม้อนะคะเพื่อนๆ สูตรใครสูตรมัน ทำยังไงก็อร่อยนะคะ ข้าวต้มหมูสับ สไตล์เรานี่แหละ สไตล์ในต่างแดน ง่ายๆ เจียวกระเทียมให้หอม หมูที่เราสับเอาลงไปเลยนะคะ ทำสองหม้อนะคะ ลูกหนึ่งหม้อ พ่อกับแม่อีกหนึ่งหม้อนะคะ นี่พี่น้องคะ ใส่น้ำเข้าไปพอกรุบกริบ ให้ให้หมูเขาแบบว่า สุกได้ที่นิดนึงก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในหม้อค่ะ นี่พี่น้องคะ อ่าถ้าใครชอบแบบสีน้ำตาลน้ำตาลก็ใส่ ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราก็จะได้กลิ่นความเข้มข้นของซีอิ๊วดำแต่อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนใส่ไปเลยนี่ข้าวต้มหมูสับสไตล์แม่สมศรีวันนี้ง่ายๆสไตล์เรานะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆเลย นี่แหละค่ะ ข้าวต้มหมูสับสไตล์ในต่างแดนสไตล์สมศรี เรียบร้อยนะคะก่อนที่แม่สมศรีจะ ตักเข้ามาในหม้อนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาต ตักแล้วด้วย เราก็เอาหมูที่เราผัดนี่แหละเข้าไป นี่แบบนี้เลยตักเทลงไป เพื่อนๆมันก็จะรสชาติ บอกเลยว่า สุดยอดค่ะสุดยอดนะคะหมูที่เราผัดแล้วนะคะแม่สมศรีก็จะใส่ลงไปในหม้อนี้ค่ะพี่น้อง ความแซ่บ